ครับกราบเรียนประธานสภา ที่เคารพ กับผมสวัสดิ์สมัครพงศ์ ในฐานะสมาชิกวุฒิสภา กับผมพูดเรื่องนี้เพื่อที่จะตามเรื่องที่เคยตั้งกระทู้ ไว้กับท่านวราวุฒิศิลปะอาชา คือตามเรื่องที่กรมอุทยานแห่งชาติและก็กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายลูกในเรื่องของ คุ้มครอง เรื่องบ้านรังนก ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าการเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยก็เป็นอันหนึ่ง ที่จะหารายได้จาก รังนกแอ่น ซึ่งเกษตรกรรายใหม่ๆเนี่ยต่างๆเนี่ยรวมทั้งหมด 63 จังหวัด ซึ่งมีรายได้ ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย ไม่มีการขาย พืชผลเกษตรอะไรเท่ากับ รังนกแอ่นซึ่งกิโลหนึ่ง 25,000 ถึง 30,000 เนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมตามมาแล้ว2 ปีเนี่ย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกระทู้แรกๆของผมเลย เพื่อที่จะทำให้รังนกเนี่ย ได้สามารถทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้าย ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องรอว่า เคลื่อนย้ายอาจจะโดนตำรวจจับอะไรต่างๆเนี่ย เพราะสิ่งเหล่านี้มัน เป็นทำในสิ่งปลูกสร้าง ไม่ใช่ทำในสิ่งที่เป็นสัตว์สงวนหรืออะไรต่างๆดังนั้น อยากฝากถึง กรมทรัพยากรกรมอุทยานแห่งชาติที่ดูแลเรื่องกฎหมายลูกกฎหมายรองเนี่ย แล้วก็ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งท่านรัฐมนตรีเคยรับปากว่าจะทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงเป็นจัง แล้วก็สามารถนำรายได้ สามารถส่งออกได้อย่างเสรี สามารถทำให้ สามารถฟื้นในยามที่เศรษฐกิจโควิดกำลังวิกฤตเนี่ย ได้อย่างเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้น ก็อยากฝาก ถึง กรมทรัพยากร กรมอุทยานแห่งชาติและก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ สำแดงผลในทางกฎหมายลูกให้เกิดผลต่างๆขึ้น แล้วก็ อยากจะขอคำชี้แจงกลับมาอย่างเป็นที่น่าพอใจครับขอบพระคุณครับท่านครับ